ใหญ่กว่าใหญ่กว่านี้อีก
อืม
บักกึกครับบักกึก
อันกลับอันนั้นลองเฮ็ดอันมื้อวานนี่สิครับกลับมื้อวานบ่นี่
มันน้อยก็น้อยอีก
แม่นแม่นครับกลับมาบ้านนี่แหละ
ปาเฮ็ดอันใดได้อันนั้นครับ
นี่ลองลองตัวรุ่นนี่ ตัวรุ่นนี่สองตัว
ลกคนครับ
เฮ็ดเมื่อวานนี่ติดเลยเหลือไปใส่มาขึ้นนี่
ปา
นี่บักคือไงต้น
ด ลกน้ำร้อนครับเอออ้อมรุ่นนี้ล่ะมันจังหย่ำง่าย
อยู่คนนึงก่อน
นิดหน่อยจังซี่ล่ะครับอ้อม
เอาความงามก่อน
นี่ตัวงามตัวตัวรุ่นน้อยรุ่น
มื้อนี้อ้อมหนูโบบ่ครับมื้อนี้
หกตัว
ความนูโบ
ขาดตัวหนึ่งถือร้อยตัวหนึ่งไป
หนูโบครับ
มีคนลอยเสียอยู่
หมดแล้วครับพี่น้อง
กลับเอาใส่หัวทางไหมอีกแค่นึงว่าเสียบซื่อๆพี่แม่นบเสียบไปซื่อ
อ้อมหนูพี่น้องอ้อมหนูมื้อนี้อ้อมหนูนำกันอ้อมหนู
อ้อมหนู บ่มีลูกกอกนำแน่เนาะลูกกอกมันนะ
โอ้ยลูกกว่ามันต้องแม่มันตัวตัวเมีย
พยายามลูกพยายามมีลูกกวาง
เดี๋ยวสิไป เดี๋ยวสิไปหากับเสียเตี้ยอยู่บ้านสว่างแล้ว
มันยังยานอยู่
แกไปให้ไปเอาอยู่
มันเอาอยู่บ่
ฮะ
มันมีลูกกวาง
เออ
ผมว่าตัวนี้สิมีลูกกวางว่ะ
คืออยู่นั่นปองลองอยู่นั่น
เออมันขวางมัน
ความใส่กันเลย
วาย
มื้อนี้เฮาก็ มาเฮ็ดแปลงผักนะครับ เชฟรัดเฮามื้อนี้แต่งทางอย่างงามครับ อ
มันมีอิฐบล็อกในีการนะครับ
นี่ครับทางขึ้นครับไป เชฟรัดครับอ๋อ มีแต่เชฟครับเชฟก็ไปซื้อแต่ผักไทบ้านครับก็เลยพากันมาเฮ็ด ปลูกกินเองครับพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลดต้นทุนครับค้านเรียน
ลดต้นทุนลดต้นทุน ได้เติบอยู่ดอก
<laughs> อือ
ลดต้นทุนได้เติบอยู่
ลดต้นทุนครับเป็นร้อยพุ่นเด้ครับหลังจากซื้อผักครับบ่มันธรรมดาครับ บักพริกซาวหนึ่งเอาอย่างละซาวเลยแม่พี่น้อง วันนี้มีฮอดกะหล่ำหมดนะครับ เชฟรัดเฮามื้อนี้ จัดไปเชฟบีมครับเอ้ย
เห็นว่าไงไง
ไปครับ
คือประชาคมไหม ที่นายกแข้งมาไหมมอบคือไม่ใช่ประชุมไหม
บ่เห็นเห็นอยู่
เมื่อนี้ได้เหรียญบ่ายโมง วัดสว่าง
อันสว่างติ
ประชาคมนี่แหละเกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับน้ำน้ำท่วมนี่ไหม
โอ้เออเจ้าไปแน่หันลูกพี่ มันน้ำท่วม ไปจัง
เจอดินแล้ว
พี่สุเมธพุ่นละ อ๋อเบิ่งเขาสาปลาครับ อ่าใช่ครับ ใช่แล้วเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ปืด
นี่เราหัวหน้ามาทางที่เพิ่นเพิ่นคัดคัดป่าทั้ง
โอ้เสียวปลาเมื่อบ้านน้ำอยู่ดอก เบิ่งเขาขัดปลาครับพี่น้อง โอ้คัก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  สาหนองครับสาหนอง พูดนะพูดนะ
เก้าห่างๆเด้อหัวหน้า ตรงนี้มัน
เบิ่งมึงเขาขัดปลาครับ
โอ้อันสองหนองอันสาสองหนองมาครับนี่ หนองต่อกันนี่
อือ โอ้ ไม่ปลาคอ
นี่ตัวแปลกๆมีมามีมาวะ
อันใดแปลกๆเนาะบ้าน
อันปลาไหลไปจังซั่นมา
บ่เพราะท่านบ่มีผู้เอาเป็น
หัวเขาก็นี่ละปลาคอปลาเข็งปลาจีเดือดนี่ละ
เหมือนหัวหน้าวีหางวาบๆอยู่นั่น
อืม
คนแม่วีหางวาบๆอยู่
ปลาจิปลาจีเดือด ขายจังไดครับนี่
เจ้าสิบอกว่า อืม
เดี๋ยวจังว่ากันแกดอกมือแรงพุ่นเนาะ
บ่พอแรงเด้ค่ะนี่
ดี
จักหน่อยก็แล้วจักหน่อยก็
โอ้เออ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 
โอ้
เออโยนมาลวดมันถือกันกินแก้วรวด
<laughs> ยำกิโลเปียงเลยนี่
เดี๋ยวถามเพิ่นเพิ่นได้สั่งก็ได้นั่น
แทรดแทรดนี่
ขาย ปลากิปลากระเดือดงามๆมันจะตัวใหญ่
ปลา โอ้ราคาเขาว่าหูปลาควาเดโลเท่าไหร่
ปลาคอมีปลาคอใหญ่อีหลีพุ่น
อืม
อันนี้ร้อยเก้า ปลาคอใหญ่ๆเลยร้อยสี่ค่ะ
โอ้ใหญ่อีหลีก็มีโอ้
ปลาแพงมานี่เดี๋ยวปลาคู่มือนี่
ก็ซ้ำนี่ล่ะ
อาจจะน้อยก็
ครับจักหน่อยพุ่นละกินข้าวแล้วพุ่นละ
ปลาคอว่าได้ย่างสิหัวหน้าย่างวะ
ไป โอ้อย่างจังไดเพิ่นเอาไว้ถ้าขาย
เดี๋ยวใจตรงนี้
เพิ่นเอาไว้ถ้าขายเนาะ
โอ้ขายก็ซื้อไหมมัน
เดี๋ยวต้องมาเอาไหม
ได้บ่นี่ ว่าจะไม่ย่างเกลือ โอ้ยเจ้าภาพเกินนั่นนอกแต่ กินน้ำผู้ใดใส่น้ำผู้นี้นะได้ก็เลยอยู่ไปซะละ
ปลาจีเดือดไปแถมไปน้ำ ปลาปลาเข็งโลเท่าไหร่เนาะปลาเข็ง
ปลาเข็ง ปลาเข็งจะ
อันปรากฏว่าบ่มีบ่ครับปรากฏว่า
ปรากฏว่าบ่มีจ้า
ดีดีบ่มีเล่นบ่
ปลาปลาเข็งโลเท่าไหร่เนาะครับปลาเข็ง
เห็นว่าอร่อยใช่ไหม
เออแม่ค้ามันจัดการดอก
เออร้อยตีเออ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 เอาเอา
เอาบ่ค่ะปลาเข็ง
เอาเอาแต่ปลาคอนี่ก็ได้ครับ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าใหญ่บ่เด้อมันเผานั่นสุกมันโสกัน
อืม
เอาหมูนี่เนาะ
นี่แล้วนี่คู่นั่นแหละ
เออหมูโลละร้อยหมูโลละใดไปละ
นี่หน้าบอกเขาได้จอยๆ
มันน้ำไหลอันขังปลามันปลาเต็นตัวมันน้ำไหล
เอา หมูนี่ก็มีตัวใหญ่อยู่เด้อหมูนี่
เออดินดาวดาวดินดาวดาวอยู่หนาไปเท
ยินโลก
โอ้ยพลาดเลยว่าหัวหน้าบ่ได้มา
ครับ
ต้องไปยี่ทุนนั่นว่าเด็กตรงไหนบ่
อ่าเนี่ยว่าไปก่อนไปส่งผมก่อน เราอยู่น้ำมันนี่ดอก
บ่อย่างนั้นเราสิย่าง
ปลาคอครับ
ปลาหน้าผมใหญ่กว่านี้ปลาหน้าผมหลาย
ปลา คอครับ สองร้อย ร้อยละร้อย ไปเรื่อยพี่น้อง ว่าหอดฐานทับใหญ่แล้วครับ
บางรับเจ้าปลาไหลได้หาโลครับครับ
เออถึงแล้วครับพี่น้อง
นายช่างวิรัตได้ปลาไหลห้าโลครับ
เอาลงจากถุง
ไปขายหมดแล้วครับสามกิโล
อันปลาไหลบ่ตาบอดบ่
ว่ากูไม่อยากฟัง
เอาไว้หันลืมมาน้ำกังปลาเว้ย
สุดยอดครับมื้อนี้
ครับวันนี้ครับ
ช่วงสองครับช่วงสองนี่
ช่วงสองครับไม่ สดสดครับพี่น้อง
มื้อเช้าลกบัดนี้ครัวครับสิพากันอ้อมครับ
อืมได้การครับพี่น้อง
พักเที่ยง
พักเที่ยงครับ เลิกงานเลิกการ
โอ้ ยบางแล้ววันนี้มึงหิวคู่มึงก็ไปยัง ไปเอาปลาไหลกันแตกเงาๆไปพองูกันเฮาแตกกันหนีแม่ ช่วยงี้
<laughs> เดี๋ยวปลาไหลพองูเห่า
เอามันบอกกูว่าไปได้บอกไหล
มึงสิอยู่อยู่นั่นแหละ
ไปไปสั่น
ข่อยก็แล่นนี่ข่อย
มาดิกูได้ยินเขามา
ไปว่า
เครื่องตำแล้วครับ
โอ้ย
เออเอา
ฟังพ่อนี่
ไปบอกงูเห่า
ถึงถึงครับพี่น้องถึงถึง
เออเอา
โอ้ยไปบอกงูเห่าเต้นสยองไป
อาศัย ไปขายปลาไหลกับบิ่มเอาเงินมาซื้อโคกกินเนี่ย
เที่ยว เที่ยวบริษัทอัน ช่วงท้องแปดปีนะ
อืม แม่นตัว
กูโปมาลงมาฝุ่นย่างกูกลางหอดกลางทุ่งนี่
โอ้ ยไปพองูเห่าตัวเดียวเต้นสยองสยัง
เออหน้าเบิ่มครับ
ไปไปเที่ยว
ใครตัวนอกคุกกูมาไว้ขึ้น
ไปไปเที่ยวไปเที่ยวอยู่บ้านนั้นฝากเปล่ากะตั้งยัง
เอาดีสิ
บ่จังไหนคนที่จับกู
สมต้อนพี่น้องสมต้อน
อีวัน อีวันมันฝากเปล่าอีอีหล่าไหม
สมต้อนครับ
อีหล่าฝากเปล่าไหม
มาไปกับตัวนี่จ้าหนังเสร็จแล้ว
กายก็จะตั้งปั๊มตีเนี่ย
ยำกันนะ
ผมก็เต็งกว่านี้เถอะบรรลุท่านเรียนครูอยู่
อืม
เมื่ออะไรเอ๊ะแท้แต่เปลี่ยนยี่
อืมขามพี่น้อง
ประวัตินี่คือจำได้ดีแต่ประวัติเนี่ย
โอ้ยโดยใช้เฉียบแล้วลองไปยังเจ้า
โอ้ย
เพราะฉะนั้นเพราะ
ประวัติ
อืม
ฉะนั้นพ่อเนี่ยประวัติ
เพื่อนเนี่ย
อืมขึ้นคางแก้มแล้วว่ะ
ประวัติได้เพราะฉะนั้นจบแล้วเนี่ย
ทุกอย่างไปเร็ว
มันมียากกว่านี้ลึกในลึก
การบอกเขาติดคุก
ที่ลึกในบางกรณี
อายุไม่เกินสิบแปดปีไหมป๋า
ผู้เยาว์
อืมสม
ติดคุกแล้ว
ไม่ยากสีหน่อยตัวนี้
ร่องราคาเดียวร่อง
ไม่ยากสีหน่อยว่าผู้หญิงเถ่าไหม
อันนี้ก็ไปน้ำกัน
กูแรกก็ร่องเครื่อง
แต่ก็ตีหนาแอะแอะแอะแบบ
เรื่อง
น่าไปฟังอีกเพิ่นก็โยนเอาดีเถอะ
ปลา ปลาจากเรื่องไอ้น้องปลาอะไรเนี่ยจำ
เที่ยงเลยวะ
สดสดครับพี่น้องสด
ตี
สดๆเลยครับนี่
สด
ซุ่มซื้อก็ซื้อซุ่มไปซื้อซุ่มเก่า
หนูครับเอาเอาโบตะเปียดหลายมัน
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศครับเอาโบหนูอ้อมครับวันนี้
ความ
อ้อมโบครับ
ถุงนี้ไม่ได้ใส่ก็ไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยถุงมา
อ้อมแบบโบครับโอ้ยหอม
เอาทิมเลยมาใส่ยังยัง
งามๆครับหอมงาม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ความกับปลูกเองครับปลูก
หอมสุกเองครับ
ใส่ไปใส่ใส่ใส่เข้าเล็กไปเร็วเดี๋ยว ผมใหญ่ใหญ่
โอ้ย เบิ่งเอาไป
นะ
ลูก
เออ
ลองมาก็มอนี่ที
เล่าเล็กไหม
หอมอืมอืมอืม
มันเถิงมากไง
เอาก็ตัวปลา
ถึงจังไดเปิ้นสปอร์ตเอาไป
ไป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 
ทุนกับ
ได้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 
แล้วฆาตกรคือ
สัน สันไทยก็ได้ตัว
ฆาตกรได้ก็นี่คือทุกวันครับ
เฮาสิเผาครับนี่
มันไม่ได้นะครับ
ปลาคอครับเผาใส่กับหนูครับมื้อนี้
หาก้อนก้อนก้อนเสือเลย
เผาให้เฮา ย่างสังกะสีครับ
เนี่ย จะไปเป็นบ้าเกลือได้ไหมเด้อ
เอาว่าใส่กูไปซื้ออันเจ้ากูอ่ะ
บอกเอาเกลือนั่นนะก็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 มาแล้วมาแล้ว
เอาแต่เกลือเอาแต่เกลือ
บ่บ่ได้ใส่อัน บ่ได้ใส่ไปซื้อเกลือติ
ย่างสังกะสีครับ
เอาแตะเกลือมาเว้ย
เกษตรแว่ไปซื้อเนี้ยบ่ว่าติโอ้ยยังไปอีกูสมเขียวอยู่นี่
ว่าไปเอาเงินหน่อยโอ้ยจะบอกกูใจหายแล้วไป
ไปไปซื้อเกลือไปซื้อเกลือเฮียนพ่อใหญ่อีให้แหน่
บ่บ่ครับ ผมมาหลายผมมาหลาย
<laughs> เอาเจ้าคือว่าสิซื้อเหล้าแบนให้ข้อยข้อยถ่าย
ผมสิจัดให้ไหม
ถ่ายกินอยู่เด้นี่
อย่าน้ำได้
เราใกล้หมดแล้ว
บอกก็ข้างๆมาข้างๆเอาเอาจะข้างมา
จัดไปครับมื้อนี้
ข้างมานะ
ท่านผู้ช่วยเกษตร
เดี๋ยวค่าคนเนาะ
เนี่ยบอกไม่เขาข้างเล็กเว้ย
<laughs> แล้วอยู่ใหม่ขนตา
วันนี้นี่ละโอ้ยเจ้าอยู่เนาะ
โอ้เราเป็นบ้าเป็นบัว
เนี่ย